สวัสดีค่ะ พบกับ ร้านชาบูหม้อไฟแห่งความสุข EP ที่ 5 นะคะ ค่ะ มาอัปเดต ตอนนี้ร้านเราเป็นระดับเงิน 1 หรือ Silver 1 แล้วนะคะ อันนี้ที่โชว์อยู่ก็จะเป็นที่เราเพิ่มขึ้นมาเป็นโรงละครหรือ theater ค่ะ แล้วเราก็ มีพนักงานเพิ่มขึ้น 2 คน 3 คนค่ะ ชั้นข้างบน ก็จะมีน้องเทียน คุณซูอาเหวินนะคะ อันนี้คือเป็นข้างล่าง อัปเดตห้องทุกอย่าง อันนี้เป็นห้อง VIP แล้วก็ห้องครัว ห้องครัวก็จะเหมือนเดิม อันนี้พยายามจะเพิ่มเป็นระดับเงินที่ 2 อยู่นะคะ ก็เหลือแต่ คะแนนอาหาร พยายามผสมสูตรน้ำซุปแล้วก็อาหารเพิ่มขึ้น ที่กดไว้ค่ะอันนี้ ก็รัวๆไปค่ะ จับคู่เหมือนเดิมนะคะ กดจากต้นไม้ข้างบนที่เป็นรสเปรี้ยวรสหวานรสขมรสเผ็ดแล้วก็รสเค็ม หลังจากนั้นก็ mix ไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นเครื่องปรุงนะคะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ ก็รอเวลา แล้วก็ ถ้ามีเวลาว่างก็กดฟังเพชรไปเรื่อยๆ แล้วกด เอา power มาเพื่อจะมากดตรงนี้ แล้วก็รอแต่ละต้นเพิ่มขึ้นไป ก็เป็นขวดน้ำซุปเรื่อยๆค่ะ เป็นการอัปเกรดน้ำซุปแล้วก็ อาหารจานใหม่ที่จะเอามาขายในเมนู ก็ ถ้าสมมติมันเต็มหมด หลังจากที่ไม่อยากกดเพชรแล้ว ก็ออกไปหน้าร้านค่ะ เพื่อไปกดเอาของที่อยู่3แถวล่างจากพนักงานของเราทุกคนเลย มาไว้ในคลังแล้วก็มาจับคู่ เสร็จก็จะกลายเป็น เครื่องปรุงหรือทุกอย่างที่เอามาใช้ เป็นการผสมเพื่อจะทำอาหารต่อไปได้ ก็เป็นการเฝ้าดูคนงานในร้านด้วยค่ะว่าทำงานกันเป็นไหนคนไหนขี้เกียจ แต่อันนี้จะบอกไว้อย่างหนึ่งว่าอย่าไล่ออกนะคะ เพราะยังไง ไม่แน่ใจว่าเงินที่เราเสียไปเพราะเมื่อวานเนี่ยเรากด พนักงาน มา2คน แล้วทีนี้เหมือนเขาแย่งกันในการเสิร์ฟน้ำซุปเราก็เลยไล่ออกไปแล้วทีนี้ก็กดเสียเหมือนเสียเงินใหม่อีกรอบนึงอะค่ะ จริงๆก็ทิ้งเขาไว้อย่างนั้นแหละ มันก็อยู่เหมือนเดิม ให้เขาช่วยกันจะดีกว่า ไม่ต้องไปกดไล่ออกค่ะ เพราะไม่แน่ใจว่าได้เงินคืนมาหรือเปล่า ไม่ชัวร์เหมือนกัน กดด้วยความแบบ รีบๆเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ จะดูทุกอย่างจะเป็นธีมเดียวกันหมดเลย ยกเว้นพื้นห้องครัว อันนี้แม็กซ์สุดแล้วนะคะ นอกจากเราจะเป็น Silver 2 ตอนนี้ก็รอแค่กดปลาบนหัวของพนักงานแต่ละคนเพื่อมาสะสมของ แล้วก็รอต้นไม้รสต่างๆเพื่อทำเครื่องปรุงค่ะ นี่ ก็กดรัวๆไปเลยค่ะ หลังจากที่สะสมเพชรมาทั้งวัน อันนี้เป็นรสหวาน แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะอัปเดตให้ดูวันละคลิปนะคะว่า สถานการณ์ร้านเป็นยังไง ขายดีไหม แล้วก็ อยู่เลเวลไหนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอยากจะทำให้ถึงบุฟเฟ่เลย แต่ว่าน่าใช้เวลาหน่อย เพราะว่าตอนนี้ เรามีโรงละครแล้วค่อนข้างอัปเกรดช้านิดนึงอะค่ะ เพราะส่วนผสมมันค่อนข้างได้ยากนิดนึง มันต้องมีเวลาเล่นทั้งวัน ก็ดูดเวลานิดนึง อันนี้ก็เก็บเงินจะช้านิดนึงนะคะ ถ้าเราช่วยได้ก็จะดี สังเกตว่าลูกค้ารอหน้าร้านเยอะมาก เกมนี้ต้องใช้ skill การเล่นแบบใจเย็นนะคะ ค่อยๆกดไปทีละเรื่อยใจร้อนไม่ได้ ใจร้อนก็ต้องเติมเงินเสียเงิน อันนี้เราสาย free ค่ะ เน้น free อย่างเดียว farm เพชรไปเรื่อยๆ เน้นเล่นตอนเวลาว่าง อันนี้ก็เหลือประมาณ 600 แต้ม เดี๋ยวจะพยายามจะกดเพิ่มไปเรื่อยๆ อันนี้เดี๋ยวผสมเครื่องปรุงก่อน เป็นน้ำซุปนะคะ ถ้าหากจะต้องรออีกสัก แป๊บ เดี๋ยวดูร้านไปก่อนค่ะ ดูว่าใครจะแจกของบ้าง การเลื่อนไปชั้นบนชั้นล่างก็แค่ เลื่อนจอไปมานะคะ มันจะสลับชั้นให้ โรงละครจะอยู่ชั้น2นี่ค่ะ เราสามารถกดเลื่อนชั้นได้เลย บุฟเฟ่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้านอกร้านโดยที่ไม่ต้องกดหลายปุ่ม ก็คือเอามือเลื่อนบนเลื่อนล่างได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเกลือ เดี๋ยวนะคะ สังเกตว่าเราจะได้น้ำซุปอีกหนึ่งถ้วยละ เดี๋ยวนะ โอเค นี่ค่ะ นี่เป็นถ้วยใหม่ที่ยังไม่มี แต่ละถ้วยมันรู้สึกจะได้คะแนนน้อยมากเลยอะ เนี่ยค่ะ แล้วเราขายตั้ง600นะ น่าจะสักวัน2วันแหละ กว่าจะอัพเป็น silver 2หรือเงิน2 2-3วันแหละกว่าจะมีบุฟเฟ่ โอเค อดทนอีกนิด เนี่ยค่ะ อัปเดต EP ล่าสุดมีเท่านี้นะคะ ก็จะมาให้ดูว่า Silver 1เป็นยังไงบ้าง แล้วก็โรงละครเป็นแบบไหนบ้าง ก็ยังไงถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ